ก็ตอนอยู่กับพ่อเขาเขาขับอยู่ไง
อ้าวขับขับเร็วเอาขับเออโยกหัว
อ่าขับครับเอ
เห็นไหมโยกหัวด้วย
โยกหัว
อ
เอ๊ะมันทำไม
นี
เอ
ไม่ไป
่
อ
เอ๊ะมันทำไมไม่
เออเออ
เออ
ไปทาง
เออ
รถเลื่อนเออ
โอ้โห
รถเลื่อนเองด้วยรถเลื่อนเองด้วยโอ
เออ
เอาขับเร็วโยกมา
้
โยกโยกโยกเร็ว
มีรถแซงไหมลูก
มีรถแซงไหมเอามองมองมอง
ดูกระจกสิดูกระจก
เออเออเออมอง
มองมองมอง
ดูกระจกนานไปเปล่า
ไหนมองหน้าเร็วมองหน้า
เออ
เออเนี่ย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 โอ้โห
ชอบจริงๆดูดู
เอาพุงเอาพุงวางไว้เอาพุงวางไว้
โอ้โห เอาพุงแนบหรือเอาพุงแนบพวงมาลัยไว้เลย
เอาพุงแนบพวงมาลัยไว้ เอาพุงแนบไว้ดูดูเอาพุงแนบไว้
ไหนหันหน้ามาดูกันหน่อยสิ
เออไม่ไม่
เร็วหันมาหน่อยเร็ว
อ๋อใช้สมาธิเหรอลูก
เอออย่ากวน
ขับรถขับรถอยู่หนูขับอยู่
ดูดูดู
หนู
อ่า
หนูใช้
อย่ากวนหนู
มาแล
สมาธิอ้ย่า
ว
ยายว่าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหันมาดูยายอีกแล้ว
กวน เออทำหน้าดุด้วย ทำหน้าดุด้วย
ยายว่าหนูเหรอ
โอ้ดู
เบบอกว่าเบ
เอ
โอ้ยยายว่าหนูเหรอ
ว่าเอะเอะ
อ แม่อะไรเนี่ย หนูจะขับรถ
หนูจะขับ
เหรอ
เออทำหน้าดุ
รถเอ๊ะ
เหรอดุยายเหรอ
ด้วย หนูใช้สมาธิอย่างนี้
เหรอโอ้
อื
อืม ไม่สนแล้วขับต่อ
มดูดู
ย
ขับ
ขับต่อ
สนไม่
ต่ออะขับ
ขับ
สนไม่
ต่อลูก
ต่อขับต่อขับ
สน
ขับต่อ
ต่ออ่ะขับต่อ
พวกนี้นี่เอะอะอะไรกัน
เออ
เออ